สามีมาเซอร์ไพรส์ค่ะมื้อคืน ตอนแรกเพิ่นว่าสิมามื้อนี้ตอนแลง แต่ว่ามื้อคืนนี่กำลังนั่งเบิ่งโทรทัศน์อยู่กับลูกประมาณ 2 ทุ่ม โทรศัพท์หาเฮา เฮาก็เลยว่าแม่นหยัง มาเปิดประตูให้แหน่ว่าซั่น โอ้ เพิ่นลอยมาเนาะ เกือบมันไปเที่ยวมื้อคืนนี่ เกือบเพิ่นไปเบิ่งอันรำวงบ้านตันเดียว จั่งใดเนาะ ตอนคุยกันบอกเฮาว่าสิมามื้อนี้ยามมื้อเช้า คุยกันตอนนั้นก็บ่ได้ว่ายามมื้อเช้าพร้อมดอกค่ะ ตอนนั้นถามกันว่าสิกลับบ้านมื้อใด เพิ่นก็บอกแต่ว่าวันเสาร์เนาะ จั่งใดมาวันศุกร์เนาะ ยามมื้อคืนโทรบอกเฮาไปเปิดประตู เพิ่นมาเฮ็ดเซอร์ไพรส์เฮาซั้นแล้ว เกือบตั๋วเจอ เกือบแม่นเจอเฮาเซอร์ไพรส์กลับ เพราะว่ามื้อคืนนี้ตอนแรกน่ะอยากไปเบิ่งอันรำวง รำวงอยู่บ้านยางค่ะ เป็นคณะรำวงของบ้านตันเดียวนี่ล่ะ เพิ่นมาจ้างไปเป็นคณะญาติๆ น้าๆ อาๆ ที่สนิทๆ กันนี่ล่ะในหมู่บ้าน เพิ่นไปออกงาน บัดทีนี้มันอยู่บ่ไกล มันข้ามไปแค่หมู่บ้านสองหมู่บ้านหนึ่งค่ะ คนในหมู่บ้านนี่ก็ไปหลายอยู่ ไปเชียร์ ไปให้กำลังใจ ไปเบิ่งจั่งซี้นะ ตอนแรกน่ะก็อยากไป ว่าสิไปอยู่ บัดทีนี้มันติดที่ว่าต้องไปส่งลูกแต่เช้า ก็เลยบ่ได้ไปซั้นเดะ จั่งซั้นนี่ โอ้ย เจอเฮาเซอร์ไพรส์กลับแท้ที่นากร <laughs> เดี๋ยวเฮาออกไปส่งลูกนี่ เพิ่นก็สิออกจากบ้านคือกันค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นสิไปซื้อเหล็กซื้ออิหยังว่าซั่น เพราะว่าอันมีคุณแม่ท่านหนึ่งล่ะอยู่หมู่บ้านใกล้ๆ นี่ เพิ่นอยากติดอันปั๊มโซลาร์เซลล์บ่อบาดาล เพิ่นมาถ่าลาวหลายมื้อแล้ว บอกว่าลาวบ่อยู่ แต่ว่าลาวก็ถ่า ลาวบ่ติดนำผู้อื่น ว่าตอนนี้ซ้ำได้มาบ้านจั่งซี้นะ ก็เลยว่าสิฟ้าวซื้อไปติดให้เพิ่นว่าซั่น เพิ่นว่า ก็สิออกบ้านพร้อมกัน แล้วก็แยกทางกันไป ถ้าไปทำหน้าที่ของไผของมัน อันนี้ก็สิไปเฮ็ดหน้าที่แม่ เพิ่นก็สิไปซื้อเหล็กซื้อนู่นนั่นนี่ของเพิ่นไปเนาะ อันนี้ไปติดของไทบ้านใด ที่ว่าเขาเว้าสู่ฟังน่ะบ่ เอาเพิ่นมาหาเจ้าของอีกบ่
ขี่รถไปหาเพิ่น
อ๋อ สามีเพิ่นมาบ้านเมื่อคืนนี่ค่ะ เพิ่นมาประมาณ 3-4 มื้อนี่ล่ะ พอดีมีอันคุณแม่คนหนึ่งน่ะ เพิ่นอยากติดอันโซลาร์เซลล์ ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ ปั๊มบาดาล เที่ยวมาหาหลายรอบแล้วล่ะ ก็เลยบอกคุณสามีให้ไปเบิ่งลาว ได้ซื้อมาสิไปติดให้กัน